สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับกินลมชมเพลินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ในหลาย ๆ สัปดาห์นะแล้วก็ในหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ นำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัด ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้เป็น guideline นะในการที่จะไป ท่องเที่ยวนะครับในช่วงของเทศกาลวันปีใหม่ หรือว่าวันสำคัญต่างๆที่ มีสำหรับคุณผู้ชมเองนะซึ่งล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็ส่งตัวแทน อย่างน้องสาวคนสวยของผมไปนะครับน้องนุ่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองใหม่นะครับสำหรับการท่องเที่ยวที่นำเสนอออกไป ซึ่งครั้งนี้นะครับผมก็นึกถึงอีกหนึ่งจังหวัดนะที่เป็น จังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นจังหวัดที่ มีความสำคัญอย่างมากนะครับในเชิงพุทธศาสนาอีกด้วย ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับ ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ที่ได้ที่ได้มาด้วยตัวเองนะซึ่งไหนๆก็มาแล้วนะครับก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันสำหรับ จังหวัด อ่างทองเองนะครับเป็นจังหวัดที่มีวัดวาอาราม เป็นจำนวนมาก แล้วก็โบราณสถานที่สำคัญเนี่ยจำนวนมากเช่นกัน ตัวอย่างของรายการเป็นยังไงกันบ้างไฮไลท์ของรายการในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนกันบ้าง ติดตามชมได้เลยฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมตัวอย่างรายการสำหรับวันนี้นะฮะน่าสนใจขนาดไหนนะครับผมขอเป็นไกด์นะฮะที่จะอาสาพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวชมนะแล้วก็มาทำความรู้จักกับจังหวัดอ่างทองเองแล้วกันนะถ้าเกิดคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับไปลุยกันเลย สำหรับ สถานที่แรกนะครับในวันนี้ซึ่งแน่นอนนะเวลาที่เราจะไปแต่ละสถานที่หรือว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยก็คือเรื่องของการ เคารพแล้วก็สักการะสำหรับสถานที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน ในกรณีที่ไปต่างจังหวัดนะแล้วก็ต้องไปสถานที่ที่ มีความสวยงามหรือมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แน่นอนครับวันนี้เราจะพาไปที่ ศาลหลักเมืองนะครับของจังหวัดอ่างทองกันก่อนซึ่งศาลหลักเมืองที่นี่นะครับก็จะเป็นศาลหลักเมืองตัวอาคารเนี่ยจะเป็นอาคารจัตุรมุขนะครับศาลหลักเมืองของจังหวัดอ่างทองนะครับถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของเทพารักษ์ พระเสื้อเมืองและก็พระทรงเมืองนะครับผู้ที่จะปกปักรักษาให้กับบ้านเมือง แล้วก็ชาวจังหวัดอ่างทองได้มีความเจริญรุ่งเรืองศาลหลักเมืองของจังหวัดอ่างทองนะครับจึงถือว่าเป็นศาลหลักเมืองที่มีความสมบูรณ์แบบแล้วก็ มีความเก่าแก่ แล้วก็มีคุณค่า ทางจิตใจต่อชาวจังหวัดอ่างทองอีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับ ศาลหลักเมืองของจังหวัดอ่างทองนะครับหรือว่าศาลหลักเมืองของแต่ละจังหวัดเนี่ย จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญสำหรับให้ประชาชนนะที่อยู่ในจังหวัดเนี่ย เป็นที่สักการะบูชาและก็เป็นศูนย์รวมจิตใจเอกกี้ก็ขอฝากไว้ละกันว่าเราควรที่จะเคารพ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะได้ มีความสุขใจ มีความอิ่มเอมใจแล้วก็มีความสุขมีความเป็นสิริมงคลในการท่องเที่ยวในจังหวัดนั้นๆครับสถานที่ต่อไปที่จะพาไปนั่นก็คือ วัดต้นสนนะครับวัดต้นสนที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้แหละนะครับซึ่งวัดต้นสนเนี่ยจะมีความสวยงามมากเพราะว่าจะอยู่ข้าง เป็นแม่น้ำนะครับถือว่าเป็นวัดอีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญต่อชาวจังหวัดอ่างทองนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับสำหรับวัดต้นสนเองนะครับก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารพระนามว่าสมเด็จพระพุทธวนโร กุตละธรรมบดีศรีเมืองทองหรือที่เรียกกันว่าสมเด็จพระศรีเมืองทองนะครับได้เริ่มสร้าง เมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ โดย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับทรงประกอบพิธีสวมเกศสมเด็จพระศรีเมืองทองเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมในพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วก็นับว่าเป็นพระพุทธรูปนะครับที่หล่อด้วยโลหะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดองค์แรกนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ อ่าบริเวณ แม่น้ำของวัดนะที่ที่ข้างหลังเนี่ยเราจะได้ หลายหลายๆคนที่มาทำบุญกันเนี่ย ก็จะได้มาให้อาหารปลานะครับเมื่อกี้เนี่ยเห็นหลายคนนะที่เอาพวกขนมปังแล้วก็พวกอาหารปลาอาหารเต่าเนี่ยมาให้กัน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเขตอภัยทาน ที่ ใครเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าไปทำร้ายสัตว์อย่าไปอะไรนะมันมีความสุขดีเนาะเวลาปลาเขาแบบขึ้นมาฮุกพวกขนมปังพวกอาหารอะไรกัน เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมนะความสวยงามของวัดต้นสนนะครับภายในวัด ค่อนข้างที่จะแบบเงียบสงบนะแล้วก็มีช่วงถ้าเกิดใครที่มาช่วงนี้เนาะ ช่วง เดือนธันวาคมนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่ามันจะมีลมหนาวแล้วก็มี ไอแดดบางๆ รับรองว่า มันจะรู้สึกแบบสบายมีเวลาว่างก็ลองทำบุญกันดูนะครับเราเครียดกันมากับเรื่องงานแล้วก็หลายๆเรื่องในชีวิตประจำวันและ เข้าใจนะว่าบางคนอาจจะมีเวลาว่างมากน้อยไม่เท่ากันแต่ว่าถ้ามีเวลาว่างอยากให้ลองมาเป็นผู้ให้กันบ้างนะครับ แล้วสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยรับรองว่าคุณจะ สบายใจสุขใจที่สุดเลย
การนวดไทยหรือการนวดแผนโบราณ เป็นศาสตร์บำบัดและรักษาโรคแขนงหนึ่งของการแพทย์แผนไทย โดยจะเน้นในลักษณะการกด การคลึง การบีบ การดัด การดึง การอบ และประคบ โดยมีหลักฐานว่าการนวดแผนไทยนั้นมีที่มาจากประเทศอินเดีย จากนั้นได้ถูกพัฒนาและปรับปรุงแก้ไขให้เข้ากันกับวัฒนธรรมของสังคมไทย โดยการนวดแผนไทยนั้นมีท่าทางต่างๆ เพื่อใช้รักษาอาการปวดเมื่อยและรักษาโรคอยู่หลายท่าด้วยกัน เช่น ท่าลูบข้างลำตัว ช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหลัง ท่าดัดสะโพก ช่วยยืดกล้ามเนื้อและผ่อนคลายกล้ามเนื้อสะโพก ปัจจุบันนี้ธุรกิจการนวดได้รับความนิยมมากทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ โดยเราจะเห็นสถานประกอบการธุรกิจนวดได้ในทุกๆที่ เช่นในห้างสรรพสินค้า ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เช่นตรอกข้าวสาร โดย Guinness Book หรือ Guinness World Record ยกให้ประเทศไทยเป็นเมืองหลวงในด้านการนวดของโลก ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขประเมินว่า อุตสาหกรรมนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับไทยได้อย่างน้อย หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว และปัจจุบันประเทศไทยมีการจัดการเรียนการสอน การนวดแผนไทยอย่างเป็นทางการขึ้น ที่โรงเรียนแพทย์แผนโบราณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพ และยังได้ขยายสาขาออกไปในชื่อโรงเรียนนวดแผนโบราณ และโรงเรียนสุขภาพเชตวัน มีการจัดการฝึกอบรม เผยแพร่ความรู้ทางด้านการนวดและการแพทย์แผนไทย สำหรับชาวไทยและชาวต่างชาติที่สนใจในการนวดแผนไทยอีกด้วย
ไหว้พระเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิ่มบุญกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่ที่ผมจะพาไปต่อไปนี้เนี่ยที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักจังหวัดอ่างทองมากขึ้นเนี่ยนั่นก็คือศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จครับ ซึ่งที่นี่เองนะครับได้มีการรวบรวมเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นของชาวจังหวัดอ่างทองไว้ แต่ว่าได้มีการรวบรวมเรื่องราวเนี่ยถูกย่อลงมาให้มาเป็นในรูปแบบของตุ๊กตา ตุ๊กตาชาววัง หรือว่าในรูปแบบของวิถีชาวบ้าน แต่ว่ามาที่นี่ก็จะได้เห็นว่ารูปแบบจริงๆเนี่ยเขาเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญนะ จะได้รู้เรื่องราวจริงๆด้วยว่าเแท้จริงเนี่ยสำหรับในจังหวัดต่างๆเนี่ย วิถีชีวิตของเขา เป็นมาอย่างไรกันบ้างและคล้ายๆกันไหมเราก็จะได้เรียนรู้ที่นี่แหละ เดี๋ยวดูภาพกันดีกว่านะครับว่า ภาพสถานที่จริงมันเป็นยังไง ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จนะครับซึ่งแน่นอนนะว่า สำหรับที่นี่เองนะครับก็เป็นสถานที่ ที่อนุรักษ์นะครับสำหรับตุ๊กตาชาววังการปั้นตุ๊กตาชาววังนะครับแบบวิถีไทยซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักวันนี้นะครับเป็นเกียรติเหลือเกินนะที่ผมแล้วก็สมาชิกรายการกินลมได้พาคุณผู้ชมมาสำหรับที่นี่นะครับแล้ววันนี้ผมก็โชคดีนะครับที่ได้ เป็นทั้งอาจารย์นะครับเป็นทั้งวิทยากรแล้วก็เป็นทั้งประธานกลุ่มนะฮะสำหรับตุ๊กตา ชาววังบ้านบางเสด็จนะครับนั่นก็คืออาจารย์พิรยาโนมด้วงนะครับที่ยอมสละเวลานะครับเพื่อที่จะมาอธิบายนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปแล้วก็วัตถุประสงค์ต่างๆนะที่ต้องคอยดูแลศูนย์แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะให้เด็กๆแล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยได้ดูแล้วก็ได้รู้จักสำหรับตุ๊กตาชาววังต่อไปเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวภาพบรรยากาศต่างๆเนี่ยผมจะนำมาเสนอแน่นอนแล้วก็รวมถึงวิธีการปั้นตุ๊กตาชาววังสำหรับตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จด้วยครับ
ความเป็นมาของตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปลายปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยเกิดอุทกภัยน้ำท่วมเพราะบ้านบางเสด็จเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไร่นาล่มเสียหายเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสิบแปด วันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขณะนั้นพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวด้วยมาประทับแรมที่พระราชวังบางปะอินแล้วมาถึงช่วงเย็นๆเนี่ยมาแบบไม่มีขบวนมาแบบส่วนพระองค์จริงๆเลยแบบรถยนต์คันเดียวแล้วมาถึงที่วัดสระแก้ว หลังจากนั้นชาวบ้านทราบเรื่องว่าพระราชินีเสด็จมาที่วัดสระแก้วก็ไปรับเสด็จกัน ก็มีนายแจ้งชูจันทร์เนี่ยก็เข้าไปทูลว่าชาวบ้านบางเสด็จเดือดร้อน เนื่องจากน้ำท่วมไร่นาเสียหาย ปลายปี สองพันสิบแปด เนี่ยครับชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ยากจนมีรายได้ไม่พอเพียงกับการเลี้ยงครอบครัวซึ่งจะมีอาชีพเสริมอยู่แล้วก็จริงอยู่คือทำอิฐมอนกับทำไม้ก้านธูปสมเด็จพระนางเจ้าก็ทรงระลึกขึ้นได้ว่าเคยเห็นตุ๊กตาที่เป็นดินเผาตัวเล็กๆเนี่ยซึ่งเราเล่นกันในสมัยรัชกาลที่ห้าจริงๆตุ๊กตาชาววังมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองสมเด็จท่านก็ได้คิดว่าชาวบ้านอยู่กับดินอยู่แล้วก็น่าจะทำตุ๊กตาชาววังตัวนี้ได้ท่านก็ส่งคุณครูมาสอนปั้นในช่วงแรกๆนั้นน่ะมาเรียนสมัครเรียนกันเนี่ยในชาวบ้านในหมู่บ้านตำบลบางเสด็จมาเรียนกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนเรียนครบสามเดือนแล้วเนี่ยสมเด็จพระเทพ ก็เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีไหว้ครูตุ๊กตาชาววังครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็รวมระยะเวลาของตุ๊กตาชาววังที่อยู่บ้านบางเสด็จตรงนี้ก็ สามสิบเก้า ปี รวมบันทึกของราชวงศ์ทั้งทั้งหมดเนี่ยที่เสด็จมาเนี่ยที่วัดท่าที่ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองแห่งนี้เนี่ยรวมบันทึกได้ทั้งหมด สามสิบสอง ครั้ง ถือว่าไม่มีท้องที่ไหนที่มีการเสด็จของราชวงศ์ทั้งหมดเนี่ยมากขนาดนี้สมกับชื่อบ้านบางเสด็จแต่แท้ที่จริงแล้วชื่อบ้านบางเสด็จไม่ได้เปลี่ยนมาเพราะชื่อว่าเพราะมีการเสด็จตรงนี้ คำว่าชื่อบ้านบางเสด็จมีมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลล้นเกล้ารัชกาลที่หก จากนิราศพระมเหเถไถที่กล่าวไว้ว่าถึงบางเสด็จตะเม็ดเต็ดตะเหมาเต๋าตรงนี้คือท่านเสด็จมาทางเรือแล้วก็ผ่านถึงบ้านบางเสด็จเพราะนั้นทำให้เรารู้ว่าบ้านบางเสด็จมีมาตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่หกแล้วนะครับดังนั้นตุ๊กตาชาววังที่อยู่บ้านบางเสด็จแห่งนี้ถือว่าเป็นโครงการเดียวที่อยู่ในพระบรมราชินีานุเคราะห์ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จเนี่ย ถือว่าเป็นเป็นเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ที่ทำให้ตุ๊กตาชาววังเนี่ยซึ่งเป็นมรดกของชาติชิ้นหนึ่งเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็จริงๆเราทำโครงการที่จะเดินสายสอนนักเรียนในจังหวัดเพื่อจะให้เป็นสอดคล้องตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพที่ตรัสไว้ว่าอยากให้สอนเด็กๆในจังหวัดให้เป็นก่อนเขาได้ได้เห็นได้ทำตรงเนี้ยก็บอกว่ามันจะเป็นช่องทางหนึ่งทำให้เขาได้ซึมซับสิ่งที่เป็นมรดกของชาติชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นชิ้นเล็กๆก็จริงอะแต่ว่าเป็นชิ้นเล็กที่แฝงไว้ด้วยคุณค่าผมก็อยากจะฝาก กับ เยาวชนและคนรุ่นใหม่ๆว่าเรากลับมามองมรดกของชาติชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นชิ้นเล็กๆก็จริงแต่ว่าตุ๊กตาเนี่ยอย่างที่ได้นำเรียนไปตั้งแต่แรกว่ามีประโยชน์มีคุณค่ากับชีวิตของคนเราในชีวิตในการแต่เราอาจจะมองไม่เห็นมันมันเป็นสิ่งที่ เหมือนว่ามันอยู่ไกลตัวแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเพราะตุ๊กตาถ้าเด็กคนไหนเล่นตุ๊กตาแล้วเนี่ยเชื่อได้เลยว่าเขาไม่เป็นฆาตกรแน่นอนเพราะฉะนั้นอยากฝากว่าอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยกลับเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ ถึงจะอาจจะไม่ได้ทำเป็นอาชีพแต่กลับเข้ามาหวนกลับมาดูว่าเขาทำกันยังไงแล้วเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านบางเสด็จว่าเขานั่งอดทน นั่งอดทนนั่งหายใจลดตัวตุ๊กตาจนตุ๊กตามีลมหายใจเนี่ยเขาทำยังไงผมอยากอยากฝากว่า ถ้ามีโอกาสกลับเข้ามาเยี่ยมเรามาดูมาอุดหนุนเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งแล้วก็ได้สืบสานได้เอาไว้เล่าให้ลูกให้หลานว่าบ้านบางเสด็จเนี่ยนะมีตุ๊กตาชาววังอยู่ตรงนี้ครับ
ทีนี้ผมเข้ามาอยู่ภายในบริเวณศูนย์นะครับ ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาอยู่กับ คุณพี่เขาเรียกคุณพี่สาวทั้งสองคนแล้วกันนะที่เป็นเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการปั้นแล้วก็อนุรักษ์นะ ตอนนี้เนี่ยเห็นเขาสองคนกำลังทำกันอยู่เดี๋ยวมาดูกันนะว่าทำอะไรกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับนะกับสวัสดีอ่ะเดี๋ยวผมขอนั่งด้วยแล้วกัน อันนี้คือกำลังทำเป็น
ก็เอ่อทำตุ๊กตาชาววังอะค่ะปั้นตัวอยู่ตอนนี้
อืมอ่าอันอันนี้ผมขอลองลงมือปั้นได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้คือคือผมอยากรู้จริงๆนะว่าเออ พี่สองคนชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสมศรีค่ะ
ป้าสมศรีเนาะแล้วคุณป้าชื่ออะไร
จ้ะ
สุกัญญาค่ะ
ครับ ป้าสุกัญญาป้าสมศรีกับป้าสุกัญญาป้าสมศรีกับป้าสุกัญญาเนี่ยปั้นมานานหรือยังครับอย่างนี้
โอ้ถ้าก็ประมาณยี่สิบกว่าปีค่ะ เป็นรุ่นที่สอง
นี่ เป็นรุ่นที่สอง
ค่ะ แต่ว่า
ป้ารุ่นหนึ่ง
อาหารพี่สมศรีเนี่ยเขา
สามสิบกว่าปี
รุ่นหนึ่ง
งั้นผมขอลองมือทำบ้างดีกว่าเนาะ
อ่าได้ได้ได้
อันนี้เอาแบบเบสิกเลยเนี่ยผมจะทำ
อ่ะก็นั่งนั่งธรรมดานั่งเอ่อพับเพียบเท้าแขนธรรมดาเนี่ยค่ะ
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยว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 โชว์ให้โชว์ให้
ค่ะ อ่าอ่าอันเนี้ย อันนี้คือดินเหนียว
โชว์ให้กล้องดูก่อนนะฮะว่าอ่าตัวไหนครับ
ก็ได้ทั้งนั้นนะคะเนี่ยนั่งพับเพียบ
อ่าอ่าอันอันนี้
จ้าได้
อันนี้นะ
จ้า
อันนี้นะครับเป็นแบบนั่งพับเพียบเนาะอันนี้เป็นแบบนั่งพับเพียบอันนี้คือแบบง่ายเหรอครับ
เนี่ยง่ายแล้ว <laughs> ง่าย
ง่ายไหม อ่าฮะอันนี้นะ แล้ววันนี้ผมก็ได้เรียนรู้อีกหนึ่ง step นะอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่แบบในในชีวิตเนี่ยได้ได้มานั่งปั้นตุ๊กตาอยากจะให้คุณครู ที่เขาเรียกว่า สืบทอดมากับด้านนี้โดยตรงเนี่ยฝากอะไรถึงเด็กๆหน่อยดีกว่าว่า อยากให้พวกเขาเนี่ย หันมาสนใจมาเรียนรู้อะไรที่มันเป็นของเราแบบเนี้ย
ก็อยากจะให้หันมาดูเอ่อ ว่าตุ๊กตาชาววังเนี่ย มันเสาะมันคือแสดงออกถึงวัฒนธรรมของเราการละเล่นของเราอยากให้เด็กไทยหันมาดูว่าการละเล่นแบบเก่าๆที่เด็กๆไม่เคยเห็น หรือไม่เคยรู้จัก อยากจะให้มาสนใจมาอนุรักษ์กันไว้มาช่วยเอ่อ สืบทอด อย่าให้มันสูญหายไป เพราะว่ารุ่นที่ทำเนี่ยก็จะเป็น คืออายุเยอะๆกันแล้ว อายุมากแล้ว ก็จะไม่มีเด็กที่จะมาสืบทอด กลัวจะสูญหายไปอีก เพราะว่ามันเป็นโครงการที่สมเด็จท่านส่งเสริมให้ กลัวจะสูญหายไปจากที่ก่อนข้าหลวงเขาปั้นกันในวัง การละเล่นของคนในวังอ่ะ
อืม
ใช้เล่นกันในวังในหมู่ข้าหลวง
นี่ถือว่าเป็นการฝีมือด้วย
ใช่ เพราะว่าท่านก็กลัวจะสูญหายไป ท่านก็เลยมาสืบทอดให้ชาวบางเสด็จ นี่เราก็รุ่นนี้ก็อายุเยอะๆกันแล้ว ก็อยากจะให้เด็กไงรุ่นหลัง หันมามอง หันมาดู <laughs> ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้อะค่ะ
ใช่
ค่ะ
จริงๆมันมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าวัฒนธรรมเนาะ
ค่ะ
แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่อยากให้มันสืบทอดมาแค่เป็นตุ๊กตาให้เราเห็นกันว่าเนี่ยการละเล่นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยจริงๆอ่ะอยากให้เป็นคนด้วยซ้ำที่ทำแบบนี้เนาะที่ที่จะเล่นกันนะแล้วก็มาสืบทอดวัฒนธรรมแล้วก็ศิลปะอะไรที่มันเป็นของเราทีนี้คุณครูอีกท่านล่ะครับฝากอะไรหน่อยไหมถึงเด็กๆสมัยนี้
อ๋อค่ะ
อยากให้เด็กมันแบบมาทำต่อเนื่องจากพวกแม่แม่พวกป้าป้าแล้วก็เอาไปเป็นอาชีพ
อืม
ค้าขายในให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นได้
อืมวันนี้ก็เต็มที่แล้วนะครับสำหรับเทปในอ่างทองสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามด้วยแล้วกันนะฮะอยากดูย้อนหลังดูได้เลยฮะใน YouTube พิมพ์คำว่ากินลมชมเพลินนะครับตามด้วยชื่อตอนจังหวัดนั้นๆหรือว่าชื่อตอนก็ได้นะคุณผู้ชมก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอดเวลานะครับขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็ถ้าเกิดอยากเข้าไปดูในเพจนะครับก็สามารถพิมพ์เข้าไปเลยใน Facebook นะกินลมชมเพลินก็จะเจอกันนะครับเดี๋ยวก็จะเอาเรื่องราวแล้วก็นำเทปต่างๆเนี่ยมาลงให้ได้ดูย้อนหลังกันสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในเทปต่อไปว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ